สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอีหรือ onnieyepo กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำคลิปที่แบบว่าคนขอกันเข้ามาเยอะมากๆ นั่นก็คือวิธีการดูแลผิวในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ เหมือนแบบว่าตอนนี้อากาศเมืองไทยก็เริ่มเย็นลงแล้วแหละผิวของเราอ่ะบางคนอ่ะก็จะแบบแตกแห้งอย่างตัวอีฟเองอ่ะเด็กๆ คือช่วงนี้นี่ไม่ได้เลยนะ ผิวนี่แบบลอกเป็นขุยทั้งหน้าทั้งตัวอีฟก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการดูแลผิวของอีฟเองว่าแบบว่าดูแลยังไงบ้างให้ผิวยังแบบว่าคงสภาพดีอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือคลิปเนี้ยอาจจะยาวนิดนึงแต่ก็อยากให้ดูกันให้จบนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์แล้วก็ skin care ทุกตัวที่อีฟเอามา review ก็คืออีฟใช้เองจริงๆ ก็คืออยากให้เพื่อนๆได้ลองดูค่ะสำหรับอย่างแรกที่อีฟทำนะคะ หลังจากที่ออกไปข้างนอกแล้วกลับมาถึงห้องอ่ะก็คืออีฟจะ clean หน้าก่อนเลยล้างหน้าไม่ว่าจะแบบว่ามีกิจกรรมอะไรต่อหรือไม่มีกิจกรรมอะไรต่อหรือแบบบางทีอีฟออกไปข้างนอกมาแล้วตอนเย็นก็จะออกไปออกกำลังกายต่ออย่างเงี้ยก็ต้องล้างหน้าเพราะว่าไม่งั้นเหงื่อออกแล้วก็จะทำให้เป็นสิวอุดตันได้ พูดถึงล้างหน้าก็คือตอนนี้อีฟใช้ cleansing ของตัวนี้อยู่ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าของ Story P นะคะอีฟชอบตัวนี้เพราะว่าเหมือนแบบคือเราใช้ตัวเดียวได้เลยเดี่ยวๆไม่ต้องใช้ตัวอื่นด้วยบางทีแบบมันก็น่าเบื่อนะถ้าเกิดว่าเราต้องมาคอยเช็ดหน้าด้วย cleansing แล้วก็ต้องมาใช้โฟมอีกทีหลายตัวอะไรเงี้ยหลังจากที่อีฟลองใช้ตัวนี้มาสักพักแล้วนะคะอีฟก็รู้สึกว่าตัวนี้มันสามารถล้างออกได้หมดจดขนาดพวกแบบมาสคาร่าอะไรเงี้ยที่มันกันน้ำมาใช้ตัวนี้ตัวเดียวมันก็ยังล้างออก แล้วก็ที่อีฟชอบตัวนี้เป็นพิเศษเพราะว่าอีฟเป็นคนผิวแห้งใช่ไหมแบบบางทีเราใช้ cleansing อ่ะ cleansing มันก็จะมีส่วนผสมบางอย่างที่ทำให้ผิวของเราอ่ะแห้งตึง แต่ว่าพอตัวนี้มันมาในรูปแบบของโฟมล้างหน้าอะไรเงี้ยพอใช้แล้วอ่ะคือรู้สึกว่าผิวของเราอ่ะมันก็ยังคงความชุ่มชื้นอยู่ไม่แห้งตึงเลย
อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำคือเหมือนแบบว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่าผ้าขนหนูของเราที่ใช้เช็ดหน้ามันสะอาดหรือไม่สะอาดอีฟก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นทิชชู่อะซับซับเอา เพราะว่าตอนนี้ตัวอีฟเองอะเปลี่ยนมาใช้เป็นทิชชู่ซับเอาอีฟก็รู้สึกว่าเรื่องสิวอุดตันอะไรเงี้ยมันดีขึ้นจริงๆนะคะค่ะถัดมานะคะ หลังจากที่แบบ clean หน้าเรียบร้อยแล้วหน้าของเราสะอาดแล้วอีฟก็จะมาผิวต่อค่ะ ก็มาด้วยตัวนี้นะคะมาริยา Rose Collagen Mask ค่ะ เป็นมาร์คกุหลาบที่มีสารสกัดจากดอกกุหลาบแล้วก็ข้าวโพดค่ะ ที่เข้าไปช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับชั้นผิวของเราให้ผิวของเราอะนุ่มชุ่มชื้นยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ให้ผิวของเราอะดูกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ วิธีการใช้นะคะตัวนี้ก็คือเทซองออกมาใช่ไหมแล้วก็ผสมน้ำเปล่า แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำเย็นเนี่ยก็จะรู้สึกเย็นแล้วก็รู้สึกสดชื่นยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆป้ายลงไปบนใบหน้า แต่ว่าตอนป้ายอ่ะคือต้องพยายามให้มันเรียบเนียนเป็นแผ่นเดียวกันหน่อยนะ เวลาดึงออกมันจะได้ดึงง่ายๆ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 15-20 นาทีเงี้ยก็จะลอกออกได้แล้ว ขอบอกว่าแบบตอนลอกนี่รู้สึกมันมือมากเลยค่ะ เหมือนแบบเราเป็นคนชอบงัดแงะแกะเกาอยู่แล้วอ่ะ พอมาเจอมาร์กแบบเนี้ย เวลาลอกมันก็รู้สึกเหมือนแบบตอนเด็กๆเคยเล่นบ้าเอากาวทามือแล้วก็ลอกออกมาอย่างเงี้ย มันสนุกมันเป็นความสนุกอีกแบบนึงอะแล้วแบบว่า หลังจากที่ลอกออกมาแล้วใช่ไหมคะเราก็สามารถล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าได้เลยปกติค่ะอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวมาตัวนี้ช่วยให้ผิวหน้าของเราอะแข็งแรงขึ้นแล้วก็ช่วยให้ลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะหลังจากที่มาร์กหน้าเสร็จแล้วนะคะก็จะใช้ตัว skincare ตัวที่ใช้เป็นประจำเลยค่ะเพราะว่าตัวมาร์กจะช่วยให้ skincare ที่เราทาเข้าไปมันทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นก็คือตอนนี้ skincare ที่ใช้นะคะอีฟก็จะใช้เป็นเซตนี้เลยเป็นของ Biotherm Light Plankton Essence ก็คือเวลาที่อีฟใช้ทุกวันนะขั้นตอนแรกก็คือจะตบน้ำตบเข้าไปก่อนเสร็จแล้วก็รอให้น้ำตบมันซึมเข้าไปเสร็จแล้วก็ค่อยๆแบบว่าใช้ครีมใช่ไหมคะค่อยๆนวดเข้าไปกับผิวหน้า หลังจากนั้นนะพอครีมเริ่มซึมอีฟก็จะใช้มาร์กจริงๆคือหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้มาร์กทุกวันอาจจะใช้เป็นแค่วันเว้นวันหรือ 2-3 วันต่ออาทิตย์แต่อีฟอะต้องการความชุ่มชื้นมากกว่าคนอื่นอีฟก็เลยใช้มาร์กทุกวันแบบค่อยๆนวดเข้าไปในผิวหน้าเลยค่ะ จบเรื่อง skincare สำหรับผิวหน้าไปแล้วนะคะต่อมาก็คือจะพูดถึงอาหารเสริมคือเห็นอย่างเงี้ยอีฟเป็นคนที่กินอาหารเสริมก็ค่อนข้างเยอะอยู่เพราะแบบผิวเราอ่ะพอเริ่มแก่ตัวลงอ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบจะสร้างคอลลาเจนสร้างแบบกลูต้าหรือว่าอะไรขึ้นมาได้ง่ายๆแค่แบบว่าทาแล้วจะแบบดูดีเอ้ยไม่ใช่คือมันต้องมีการแบบว่ากินเข้าไปด้วยส่วนอาหารเสริมตอนนี้ที่อีฟทานอยู่นะคะก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นกลูต้า with berry and grape seed extract นะคะที่มาลองทานตัวเนี้ยเพราะว่าเห็นพี่อ้ำทานไงอ้ำพัชราภาเราก็อยากสวยเหมือนเขาเราก็เลยลองกินดูแล้วคือตัวนี้มันเป็นกลูต้าที่แบบว่ามีโมเลกุลขนาดเล็กนั่นก็คือจะทำให้ร่างกายของเราอ่ะสามารถดูดสารที่อยู่ในนี้ได้อย่างเต็มที่สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราไปทานพวกคอลลาเจนหรือกลูต้าที่แบบโมเลกุลขนาดใหญ่อ่ะเหมือนแบบเรากินเข้าไปเยอะแต่ร่างกายเราอ่ะจะดูดเข้าไปได้น้อยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นโมเลกุลขนาดเล็กอ่ะเหมือนเรากินเข้าไป5เราก็ได้รับ5แต่ถ้าเกิดเหมือนโมเลกุลขนาดใหญ่เรากินเข้าไป5แต่ร่างกายเราดูดได้แค่3อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต่างกันที่ตรงนี้เหมือนแบบว่าอย่างช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอากาศเย็นไม่มีแดดแล้วฉันจำเป็นต้องกินกลูต้าด้วยหรอมันก็อาจจะไม่ดำขึ้นก็ได้แต่จริงๆไม่ใช่เลยนะคือเหมือนแบบยิ่งหน้าหนาวเนี่ยยิ่งตัวดีเคยไปเที่ยวป้าเที่ยวแล้วแบบอากาศครึมๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละกลับมาเนี่ยดำจนไหม้เลยเพราะว่าแสงแดดอะมันมีอยู่ทุกที่จริงๆยังไงเราก็ต้องเหมือนแบบทาครีมบำรุงหรือว่าครีมอะไรที่มันให้ช่วยปกป้องแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยส่วนวิธีการทานตัวนี้นะคะก็ง่ายๆเลยเพราะว่ามันมาในรูปแบบแคปซูลมันก็ทานไม่ยากอยู่แล้วก็คือทาน1เม็ดตอนท้องว่างหรือว่าทานตอนก่อนนอนทานกับน้ำอุ่นเนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายของเรามันดูดซึมดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ จบเรื่องอาหารเสริมไปแล้วตัวต่อมานะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องผิวกายกันคือตอนนี้ผิวตัวนะคะอีฟใช้ครีมตัวนี้อยู่ เป็น Nivea Oil in Lotion Cocoa and Macadamia Oil ก็คือเป็นตัวนี้เป็นครีมที่ผสมกับ oil ด้วย ก็คือมี oil อยู่ในนี้เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งจริงๆ ตัวนี้มันจะคล้ายๆวัสลีนที่ว่ามันออกมาใหม่เหมือนกันนะ เป็นกลิ่นโกโก้เหมือนกัน แต่ว่าอีฟติดใช้ครีมนีเวีย อีฟก็เลยใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็คืออีฟจะทาเช้าเย็นเลย ทาตอนที่แบบผิวเปียกอาจจะทำให้ซึมเข้าไปได้ดีมากขึ้น เหมือนแบบว่าการทาครีมตอนผิวที่ยังแบบยังไม่แห้งมากอ่ะ มันจะทำให้ผิวของเราอ่ะไม่รู้สึกเหนอะหนะไปลองดู ถ้าเกิดว่าทาตอนอีฟเคยฟังเหมือนแบบว่าคุณหมอเขาพูดในรายการของ jeban ใช่ไหม เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าทาตอนผิวแห้งอ่ะมันก็เหมือนแค่เคลือบผิวไว้ข้างนอก เราก็จะรู้นอกจากรู้สึกเหนอะหนะด้วยอ่ะตัวครีมก็ยังแบบไม่ได้ช่วยอะไรมากด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราทาตอนที่ผิวยังแบบว่าไม่แห้งมากอย่างเงี้ย ตัวครีมมันจะซึมเข้าไปในผิวของเราพร้อมๆกับแบบน้ำอะไรนั่นน่ะ เหมือนแบบเข้าไปช่วยให้ผิวของเรามันดีกว่าการที่ทาตอนที่ตัวแห้ง แล้วก็นอกจากครีมนีเวียตัวนี้แล้วอีฟก็ยังทาตัวนี้ด้วย ก็เป็นนีเวียครีมเหมือนกัน อีฟเชื่อว่าตัวเนี้ย หลายคนต้องแบบเคยเห็นเคยทาอ่ะหันยังไงนะ เคยเห็นเคยทา เพราะว่าตัวเนี้ยอีฟทามาตั้งแต่เด็กแล้ว มันค่อนข้างจะเหนียวแบบเรียกได้ว่าเหนียวมากเลยแหละ ว่าแบบถ้าเกลี่ยไม่ดีอ่ะมันก็จะเป็นคราบแล้วมันก็เกลี่ยยากมาก แต่คือถ้าหน้าหนาวอ่ะมันก็เป็นประจำที่อีฟจะหยิบขึ้นมาใช้ตอนหน้าหนาว เพราะว่าแต่ก่อนใช่ไหมพอตอนเด็กๆอ่ะพอหน้าหนาวผิวแห้งแตกลอกอะไรเงี้ยมันก็จะลอกคล้ายๆเกล็ดงูอ่ะซึ่งมันน่าเกลียดน่าเกลียดมากจริงๆ แม่ก็จะให้มันเอาตัวนี้มาทา ซึ่งมันก็ช่วยได้เยอะ แต่ก็แบบเราก็ไม่ค่อยชอบทาอยู่ดี เพราะว่ามันเหนียวอะไรเงี้ย แต่พอโตขึ้นอ่ะ เราก็ต้องยอมรับสภาพ เราทนเหนียวหน่อย แต่ว่าให้ผิวของเรามันดีขึ้นอะไรเงี้ยดีกว่า ส่วนถัดมานะคะ นอกจาก skin care ที่บำรุงหน้า skin care ที่บำรุงผิวตัวแล้วก็มาพูดถึงเรื่องบำรุงริมฝีปากด้วย เพราะว่าสาวผิวแห้งเนี่ย นอกจากว่า หน้าตัวเราจะแห้งแล้วปากเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แห้งมาก ลิปมันที่ใช้บำรุงริมฝีปากอ่ะ ตอนนี้ก็ใช้อยู่หลายตัว ตัวของตัวแรกเลยก็เป็นของนีเวียที่เพิ่งไปซื้อมา ก็คือจะเป็น2ตัวนี้นะคะ ตัวแรกเป็น Organic Care ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น Blackberry Shine ตัว Organic Care เนี้ย อันนี้ใช้แล้วก็รู้สึกโอเค เพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนาน 8 ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าทาตอนกลางคืนแล้วตื่นเช้ามาปากก็ยังคงแบบชุ่มชื้นอยู่อะไรเงี้ย ส่วนอีกอันนึงอ่ะเป็น Blackberry Shine ใช่ไหมคะ ตัวนี้จะออกสีออกแดงๆแบบ Blackberry อะไรอย่างงี้หน่อยๆเวลาทาไปแล้วมันจะมีสีใช่ไหม อีฟก็ชอบเหมือนแบบวันไหนที่แบบแต่งหน้าที่แบบอยากได้ลุคที่แบบปากแดงก็ลงตัวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยเอาลิปสีแดงอะแถบๆด้านในก็ดูโอเค ดูแบบสวยไปอีกแบบนึง ส่วนอีกตัวนึงก็คือเป็นลิปอันนี้ ของ ซอฟเน่ เป็นมูมิน คืออันนี้เรียกได้ว่ากินใจตั้งแต่แพ็กเกจแล้วนะ อันนี้มีกลิ่นพีชด้วยสีก็จะแบบออกพีชนิดๆอะไรเงี้ย และที่สำคัญคือเป็นออร์แกนิก 100% เชื่อว่าสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายอ่ะสามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อีเพิ่งได้มาลองไม่นาน แต่ก็ชอบมากเช่นกันก็คือตัวนี้เป็นลิปมันของไอรา คือตัวนี้เขาส่งมาให้ลองใช่ไหมแล้วอีฟก็ลองใช้ที่อีฟเลือกอ่ะมันเป็นกลิ่นลิ้นจี่คือแบบอีฟชอบกินน้ำลิ้นจี่อยู่แล้ว แล้วพอดมอ่ะแบบมันหอมเป็นกลิ่นผลไม้คือชอบ แล้วพอใช้อ่ะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ชุ่มชื้นขึ้นจริงๆนะ คือแบบ เคยเห็นใน Twitter อ่ะคนเขา review กันเยอะว่าแบบเฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีจนเขาส่งมาให้เราลองเราก็รู้สึกว่าเออดีจริงๆเว้ยแล้วแบบว่าเห็นเขามีคุณสมบัติที่เหมือนว่า ทาไปอ่ะแล้วจะช่วยให้ริมฝีปากของเราอ่ะกลับมาเหมือนแบบสีชมพูอ่ะเพราะว่าปกติอ่ะอีฟก็เป็นคนที่ปากค่อนข้างคล้ำใช่ไหมล่ะเพราะเราเคยดำมาก่อน แล้ว เราก็อยากปากแบบอมชมพูเหมือนเขามากเลยเห็นตัวเนี้ยเขาช่วยอมชมพูตอนนี้ก็คือทาเช้าเย็นเช้าเย็นเลยใช้อยู่ตัวเดียวเลยก็รู้สึกว่าถามถ้าพูดตรงๆแบบไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะก็รู้สึกว่ามันก็อมชมพูขึ้นนิดนึงนะเหมือนแบบเรารู้สึกเองอะแต่เราก็รู้สึกอยู่กับร่างกายเราทุกวันอะเนาะจะแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงมากมันก็ไม่ใช่ถ้าเกิดแบบใครที่แบบรู้สึกว่าเออมันชมพูขึ้นจริงๆนะพี่อีฟก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ review ทุกสิ่งอย่างวิธีการดูแลตัวเองในหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะตามแบบฉบับของอีฟเองที่แบบอีฟใช้อย่างนี้จริงๆทุกวันนะคะเพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้ในแบบของตัวเองได้ใครที่แบบว่ามีปัญหาผิวอะไรยังไงหรือว่าแบบอะไรสงสัยยังไงเงี้ยก็คอมเมนต์ถามอีฟได้ถ้าเกิดว่าตรงไหนอีฟรู้อ่ะอีฟก็จะตอบทุกคนนะคะแล้วก็ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อีฟด้วยเหมือนเดิมที่สำคัญเลยห้ามลืมกด Subscribe ช่องของ onnieyepo ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีฟจะขยันทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูกันสำหรับคลิปต่อไปนะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอดูกันด้วยถ้าเกิดไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย